สวัสดีครับ ผมอำพล ทองเมืองหลวง ช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ เบื้องหลังการทำงานของช่างภาพข่าวกีฬา วันนี้มาถ่ายฟุตบอลทีมชาติไทยฝึกซ้อมช่วงเย็นที่สนาม บี จี Training ครับ ก่อนที่จะมีเกมอุ่นเครื่องวันพรุ่งนี้ตอนทุ่มครึ่งนะ พบกับทีมชาติอินเดีย ก็ทีมชาติชุดนี้นะครับ พวกเขาเตรียมที่จะไปทำศึกเอเชียนคัพนัดที่สองครับ ไปเยือนทีมชาติเติร์กเมนิสถานครับ วันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยพวกเขาด้วยนะครับสำหรับกฎกติกาของช่างภาพสื่อมวลชนที่มาถ่ายฝึกซ้อมทีมชาติไทยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะให้เวลาเรา สิบห้า นาทีครับสำหรับการถ่ายฝึกซ้อมแต่ละวัน ซึ่งวันนี้ซ้อมตอน ห้าโมงเย็นแต่ว่ามีประชุมทีมก็ประมาณ ห้าโมงกว่าๆออกมา เราก็มีเวลา สิบห้า นาทีครับ เจ้าหน้าที่จะเริ่มบอกว่าจับเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราถ่ายกันได้เลยครับ แล้วก็กฎอีกอย่างหนึ่งคือห้ามเหยียบเข้าไปในสนามนะครับ เราต้องอยู่ด้านนอกตรงนี้เท่านั้น ปกติเชือกกั้นครับ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้มีก็ดูแลกันง่ายครับ ถือว่าโอเค เราไว้ใจกันได้อยู่แล้ว ผมก็มีเวลา สิบห้า นาทีในการถ่าย ก็จะเห็นว่านักกีฬาเขาจะมีการวอร์มฝึกซ้อมทั่วไปครับ เราก็ต้องเดินไปเดินมาแล้วก็หามุมถ่ายนักกีฬาให้เยอะที่สุดประมาณนั้นครับ เก็บสต็อกไว้ครับสำหรับช่างภาพข่าวกีฬาที่พวกเราทำกัน ส่วนอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะเป็น Sony เอ วัน กับเลนส์ สี่ร้อย สองจุดแปด เพราะว่าปกติแล้วอ่ะพวกเขาจะซ้อมกันไกลมากครับ พอไกลมากผมจะใช้ Sony เอ วัน เพราะว่ามันมี ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ ถ่ายไฟล์ใหญ่เลยเพื่อที่จะได้เอามา crop ที่หลังได้ครับ ไกลๆก็ไม่ต้องห่วงกับเลนส์ สี่ร้อย เราโอเคมาก แต่ว่าผิดคาดครับ สุดท้ายเขามาซ้อมใกล้ครับ วันนี้ก็จะได้รูปหน่อย ส่วนรูปเป็นยังไงก็ไปชมกันครับ เป็นบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยวันนี้ก่อนพบกับอินเดียวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ